รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
ดีป้าพร้อมเครือข่ายพันธมิตรร่วมสานต่อความสำเร็จโครงการนักดิจิทัลพัฒนาเมืองรุ่นใหม่เดินหน้าขยายผลรุ่นที่สองเพื่อยกระดับความรู้และทักษะการพัฒนาเมืองอัจฉริยะแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีความพร้อมก้าวสู่การเป็นนักดิจิทัลพัฒนาเมืองเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนใน หนึ่งร้อยห้าสิบ พื้นที่โดยมุ่งหวังให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาภูมิลำเนาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลคาดกระตุ้นให้เกิดเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ พื้นที่และขับเคลื่อนให้เกิดเมืองอัจฉริยะประเทศไทยเพิ่มกว่า ห้าสิบ พื้นที่ด้วย
ครับอันนี้โครงการวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในโครงการของการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะเมืองน่าอยู่ของประเทศไทยนะครับอาจจะเป็นการเฟ้นหาเด็กรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Smart City Ambassador นะครับเพื่อไปทำงานในการพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองนั่นเองนะครับก็เรามีเป้าหมายในการขับเคลื่อนประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ พื้นที่กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมืองกับเด็กรุ่นใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนั่นเองครับครับเราเชื่อว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ จบการศึกษากับคนที่ต้องการจะกลับไปพัฒนาพื้นที่ตัวเองในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Economy เศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับการอยู่อาศัยที่ดีขึ้นความมั่นคงความปลอดภัยหรือมีการชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่จะรู้โจทย์ของตัวเองที่ดีนะครับแล้วก็จะมีความรักในการพัฒนานะครับแล้วมีความยั่งยืนเราพยายามจัด matching กับเขาเรียกว่าการพัฒนาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเทศบาลเองรูปแบบของจังหวัดเองนะครับหรือแม้แต่ทางอบจเองเพื่อให้เด็กเหล่านี้มีโอกาสลงไปทำงานด้วยนะครับแล้วก็เอาความคิดใหม่ๆเอา solution ใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากดิจิทัลเทคโนโลยีลงไปช่วยพื้นที่ในการพัฒนาบ้านเกิดนั่นเองครับครับก็ติดต่อได้ที่ช่องทางของเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นของ ดีป้า เอง ดีป้า คือ ดี อี พี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือ Facebook นะครับทั้งสองช่องทางทั้งของ ดีป้า เองและของโครงการที่เรียกว่า Smart City Ambassador
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ